ย้อนเส้นทางรัก โอ๋ ภัคจีรา และทายาทห้างทอง ก่อนแยกทางสินสอดสุดอลังการ ช็อกกันทั้งวงการหลังจากที่นักแสดงนางแบบพิธีกรชื่อดัง โอ๋ ภัคจีรา ออกมาประกาศข่าวกลางดึกว่าตอนนี้ได้ลดสถานะกับเฟี๊ยต มธุกร พัสวงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดฉากชีวิตคู่ สิบสาม ปี เหลือไว้แค่เพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น โดยโอ๋ ภัคจีราได้โพสต์ระบุว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟี๊ยตได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกัน โกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณป๊า ม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟี๊ยตที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟี๊ยตที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูกหากย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่นั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากบ่มเพาะกันมากว่า สาม ปี ก็ได้จัดงานวิวาห์อย่างยิ่งใหญ่ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล โดยฝ่ายชายได้หอบสินสอดทองคำ สองร้อย บาท พร้อมด้วยเงินสดจำนวนหนึ่ง ชุดเครื่องเพชรและแหวนเพชร สี่กะรัต มีแขกมาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน จะเรียกว่าเป็นงานแต่งที่อลังการที่สุดในยุคนั้น เพราะนอกจากสื่อไทยจะให้ความสนใจแล้วงานแต่งงานของทั้งคู่ยังได้ตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ชื่อดังของประเทศจีน อย่าง เอเชีย นิวส์ไทม์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วย ซึ่งหลังจากแต่งงานทั้งคู่ได้ไปฮันนีมูนกันที่อิตาลี โอ๋ ภัคจีราและเฟี๊ยต มธุกร ทั้งคู่รู้จักกันผ่านการแนะนำของน้องสาวฝ่ายชาย คือโมณภัสนันท์ ซึ่งดาราสาวเคยสัมภาษณ์เอาไว้ว่า ที่โอเลือกที่จะแต่งงานกับพี่เฟี๊ยต เพราะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเขายอมเราทุกอย่างให้อภัยและมีจิตใจที่ดี ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ๋ ภัคจีราและเฟี๊ยต มธุกร ได้มีทายาทด้วยกันหนึ่งคน พร้อมตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องแสนดี เด็กหญิงแสนดีพัสวงศ์ ทั้งนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเคยมีข่าวเมาส์จากเพจชื่อดังออกมาใบ้คำใบ้ว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งเลิกกันเงียบๆ แต่ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ฝ่ายหญิงเป็นสาวมั่นทำงานไม่ค่อยลงรูปสามี แต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันนั่นก็คือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว ก่อนที่ทั้งทางโอ๋ ภัคจีราและเฟี๊ยต มธุกร จะลงรูปคู่ด้วยกัน และแคปชั่นสุดสวีทสยบข่าวรักร้าว กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ดาราสาวออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ว่า ได้เปลี่ยนสถานะกับสามีอย่างหนุ่มเฟี๊ยตแล้ว และไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆอีกด้วย